สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับรถเกรดแล้วรถแม็คโครวันนี้จะมา ตัก แล้วก็เกรดตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือไม้เศษของเรา นี่เขียวดิ นี่ดูดิ มันได้เนี่ยแม็คโครก็ยังทำได้เลย ให้มันเป็นกองเป็นกองขึ้นไปนะคะ มันจะได้ไม่กระจายพื้นที่นี่เอาเกรดแม็คโครน่าจะไม่รอดนี่รถเกรดดีกว่า นี่เป็นไงล่ะจาก ที่มันอยู่ใน ไม่อยู่ในพื้นที่เดียวกันเอา นี่เห็นป้านะทุกคนมันเรียบเนียนได้นี่เอามามุมนี้เดี๋ยวจะให้น้องๆดูนะมันเกรดได้จริงๆด้วยมันเกรด ของนี่ นี่เห็นไหมมันเป็นกองเบ้อเริ่มเลยจากที่มัน เห็นไหมไม่เชื่อใช่ไหมนี่อยาก เล่นกันใช่ไหมรถเกรดนี่ตะลึงแนว นี่กองเบ้อเริ่มท่วมเลย ว้าว สุดยอดจริงๆเลย เกรดไม้ก็ได้เกรดดินก็ได้นะรถเกรดนี่ สุดยอดที่สุดเลยเนี่ย ว้าว เอาตรงนี้บ้าง ดันขึ้นไปเลย ดันนี่ดันขึ้นไปเลยนะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้งานเกรดของเราก็พอก่อนแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย